Kos kali ni iaitu kita pergi buat di sekolah Si Farida Baru.
Di Kota Baru ni.
Di Kota Baru. Oleh kerana sekolah Si Farida Baru ni orang panggil dapat hadiah
Aha.
cemerlang daripada Baginda Diraja,
Iya.
orang panggil sekolah menengah, sekolah kanak kelang. Ha, sekolah peringkat tengah tu orang panggil Diden. Ha, tu lagu mana laporan dia diikuti bersama.
Dipersilakan.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสในพิธีพระราชทานรางวัลแก่กรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่าม และโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดภาคใต้ พุทธศักราช 2565 ความว่า การให้ความรู้และแนะนำสั่งสอนศาสนิกชนกับการให้การศึกษาแก่เยาวชนนั้น ถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะความรู้และคุณธรรมเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสรรค์ความดีความเจริญของบุคคล และความวัฒนาผาสุกของสังคม กรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่าม ผู้ทำหน้าที่แนะนำส่งเสริมอิสลามิกชน ให้เข้าใจและยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนากับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งทำหน้าที่ให้การศึกษาอบรมเยาวชน
รางวัลพระราชทานครั้งนี้ เรารู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เพื่อให้เรานั้นได้มีกำลังใจ และก็มีแรงที่จะขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาเด็กและเยาวชนในสังคมของเรา เป็นประชาชนของประเทศไทยที่จะเป็น เฟื่องหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่ เขาเรียกว่าความเจริญ
เป็นเวลากว่า 19 ปีแล้วที่นายคอลีลือรอห์มานดือราเม ในฐานะผู้รับใบอนุญาตให้จัดตั้งโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาในพื้นที่ของตำบลโกตาบารู อำเภอรามันจังหวัดยะลา และเป็นผู้จัดการโรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยา ยังคงบอกเล่าเรื่องราวความภาคภูมิใจผ่านรูปภาพประวัติศาสตร์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้รับรางวัลโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ ที่มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาในปีพุทธศักราช 2547
แต่ 19 ปีมาแล้ว เราพัฒนาอย่างไม่หยุด 19 ปีเราได้รับรางวัลพระราชทานของพระองค์ท่านอย่างต่อเนื่อง ทั้งครูนักเรียน อุสตะผู้บริหารโรงเรียน 19 ปีมาแล้วเราได้มาจนถึงปัจจุบัน จะเป็นต้นกล้า เพื่อให้นักเรียนของเรานั้นได้พัฒนาประเทศควบคู่กันไป โรงเรียนศรีไฟดาวารุวิทยา มีชื่อภาษาอาหรับ คืออัลมัดรอซะอัลมุฮัมมัดียะห์แล้วก็มีชื่อที่ชาวบ้านเขาจะเรียกอีกเป็นปอเนาะเขาเรียกปอเนาะและเกาะเป็นปอเนาะหัวโค้ง และหลังจากนั้นเราพัฒนามาเรื่อยๆจนได้เป็น ระดับมัธยมต้นระดับมัธยมปลาย แล้วก็ต่อยอดลงมาสู่ ระดับ ประถม อนุบาล จนถึงปัจจุบันเรามีครบหมดตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงชั้น ม.6 แล้วก็ศาสนาเราจบชั้น 10 เลย
สำหรับปีนี้ โรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยา ได้รับการคัดเลือกรับรางวัลพระราชทาน โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ขนาดกลาง ที่บ่งบอกถึงคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนั้น เรื่องศาสนายังเป็นปัจจัยหลักที่เราต้องให้ความสำคัญอยู่ แต่ในขณะเดียวกันในเชิงวิชาการสามัญที่เด็กจะไปก่ออาชีพไปเรียนต่อนั้นมันก็สำคัญพอๆกัน ฉะนั้นเราจะต้อง balance กัน ในเรื่องของสองวิชานี้ โรงเรียนเองก็ต้องการให้เขาเรียนศาสนา แต่ในขณะเดียวกันความเป็นโรงเรียนเด็กต้องประสบความสำเร็จ จบไปแล้วมีอาชีพ จบไปแล้วได้งานทำ จบไปแล้วเป็นคนดีของสังคม ฉะนั้นวิชาสามัญก็ยังเป็นตัวกำหนดอยู่ว่าเขาก็ต้องเรียน เขาต้องมีกับตัวเขา ในขณะศาสนาเพื่อใช้ชีวิตเขา เขาก็ต้องอยู่ในสังคม เขาก็ต้องมีต่ออย่างเข้มแข็งด้วย ดูความเหมาะสม
รางวัลพระราชทานนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2504 เป็นต้นมา โดยกระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งขณะนั้นยังคงสภาพเป็นปอเนาะแบบดั้งเดิม ต่อมาเมื่อแปรสภาพเป็นโรงเรียนจึงได้รับการส่งเสริมสนับสนุนและอุดหนุนทางด้านวิชาการ อาคารสถานที่ สื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพ และยกระดับคุณภาพจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น